สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอนบอกผมจะมาบอกความลับของโรงพยาบาลนะครับ ขั้นแรกก็คือต้องไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะขี่สกูตเตอร์ไปนะครับ นี่ครับ มาถึงโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมครับ ก็ทิ้งสกูตเตอร์ครับ แล้วก็เหยียบครับ เหยียบตรงนี้ หรือว่าใช้บันไดก็ได้ครับ ผมจะใช้บันไดนะครับ นี่ครับบันได ก็วางไว้เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นครับ นี่ครับ แล้วก็เข้าไปในกระจกเลยนะครับ นี่ มันก็เคยเป็นโรงพยาบาลร้างมาก่อนนะครับ แล้วมันก็มีสิ่งยาไวรัสด้วยนะครับ มันมียาไวรัส ยาไวรัสครับ เพราะว่ามันอยู่นานแล้ว เนี่ยครับ ยาไวรัส น่ะ อันนี้ยาไวรัสครับ มันแตกต่างตรงนี้ครับ จบจริงๆอ่ะ ยาแบบดีก็ต้องเป็นยาสีฟ้าเนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้มันก็เป็นยาแบบยาดีครับ อันนี้เป็นยาไวรัสครับ นี่ครับ มันยังนอนได้อยู่อ่ะ อ่า เราเนี่ยครับ มันผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอหนึ่ง subscribe หนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ